ก็สวัสดีครับวันนี้ตามล่าหาผึ้ง EP ที่ 30 ครับ
มันเป็นฮักเฮ้ย บอกว่า
โอ้
แม่บุญ
เมได้ยัง เข้าไปแล้วครับเข้าไปแล้ว1ตัว 2ตัว
แต่เขาเอาปกติกับครอบของเลยแล้วหรอ เอามาทายพร้อม
นี่ครับคือน้ำผึ้งสดๆเลยครับ นี่ครับ เสือเลยครับนี่ก็ เป็นน้ำผึ้งครับ น้ำผึ้งดินนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยครับแล้วก็สั่งซื้อในเพจของน้ำคิวแบรนด์ด้วยนะครับ นี่ครับ นี่คือผึ้งดินนะครับแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็น จกให้ดูนะครับ มันไม่ต่อยหรอกครับถ้ามี วะ ต่อยอยู่วะ ตอดเป็นอยู่ คือผึ้งธรรมดานี่นะ ทุกคนต้องมีครูนะครับแต่ผมไม่มีครูนะครับ <laughs> โอ้เอายากว่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเอาหลังนี้ก่อนนะครับ มันยากนะครับโอ้โห ดินโคตรเยอะเลยครับ นี่ครับผึ้งดินนะครับ สุดยอดเลยครับ นี่นะครับของแท้นะครับ ของแท้นะครับเดี๋ยวผม